เล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าให้ฟังนะครับหลายคนก็เคยฟังไปแล้วนะครับว่า นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าเต่าเป็นผู้ชนะเนื่องจากกระต่ายประมาทนะครับแอบนอนแล้วก็ไม่สามารถตื่นได้ทัน นะครับถึงให้รู้ว่ามันมีความประมาทเกิดขึ้น แต่เหตุการณ์นี้นะครับกระต่ายก็ไม่ยอมแพ้นะครับขอท้าก็รออีกครั้งหนึ่งซึ่งรอบนี้กระต่ายก็ไม่ได้ประมาทแล้วนะครับก็วิ่งทีเดียวเข้าถึงเส้นชัยเลยนะครับแต่เต่าก็ยังคงช้าๆเหมือนเดิมเต่าเลยบอกว่าเรามาแข่งกันรอบที่สามดีไหม รอบนี้เต่าเขาเลือกเส้นทางเองนะครับซึ่งการแข่งขันรอบที่สามก็เกิดขึ้นนะครับกระต่ายก็วิ่งน้ำไปก่อนเลยจนถึงบึงน้ำใหญ่นะครับเต่าวิ่งตามมาช้าๆพอถึงบึงน้ำใหญ่เต่าก็กระโดดลงน้ำแล้วก็ว่ายข้ามบึงน้ำใหญ่ไปแล้วก็เข้าเส้นชัยนะครับตอนนี้สอนให้รู้ว่านะครับคนที่เลือกเส้นทางเองนะครับก็จะเป็นผู้ชนะนะครับแต่นั้นนะครับจึงเกิดการแข่งขันรอบที่สี่เกิดขึ้นซึ่งรอบนี้กระต่ายกับเต่าก็ปรึกษากันคุยกันก่อนแข่งขันนะครับพอสัญญาณสตาร์ทเริ่มเกิดเกิดขึ้นนะครับ กระต่ายก็อุ้มเต่าวิ่งไปด้วยเลยจนถึงบึงน้ำนะครับพอถึงบึงน้ำเต่าก็ลงน้ำแล้วก็ให้กระต่ายขึ้นเนี่ยแล้วก็ข้ามน้ำกันไปนะครับแล้วก็ถึงเส้นชัยพร้อมๆกันนะครับนิทานตอนนี้สอนให้รู้ว่านะครับการร่วมแรงร่วมใจกันการไปพร้อมๆกันความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้อย่างเร็วเร็วขึ้นและเร็วมากโดยไม่ต้องมีการแข่งขัน